เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ Warkyrie อีกแล้ว วันนี้จะมาซื้อ
Wow.
skin Sentinels of Light นะคะ มีอะไรบ้าง Sentinel 2.0 สวยมากก็คือมีดคู่ อีดอกกระเทยมาก ชอบมากสีชมพูคือกระเทยตลกอีเหี้ยสีเนี้ยสวยสุดเอาจริง feel ผีเสื้อ ทุกคนมันสวยจริงๆ สวยมากๆ ทุกคนดูดิแบบ มันสวยไปหมดเลยอ่ะโอ้ยแล้วก็มีSpectre นะคะ แล้วก็มี Phantom นะคะ แล้วก็มี Shorty นะคะ แล้วก็มีโอดินเนาะ แล้วก็เปก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีการ์ด bundle เป็นแบบนี้เนาะ สวยนะ การ์ดมีความเป็น Warkyrie มากเดือดเดียดแล้วก็มีอันเนี้ย buddy ที่ห้อยโง่ๆเนี่ยแต่จริงๆชอบมีดมาก คือแบบ Warkyrie มาก ติดปีกแบบสวยมาก ชอบ ตอนนี้เราจะมารีวิวแค่ Sentinel of Light Phantom นะคะ เพราะว่างบหมดนะคะ แล้วมัน 2,100 เนาะแพงมาก ก็เลยเอาแค่ Phantom ละกัน ใครที่อยากสนับสนุนก็สนับสนุนช่อง Warkyrie ได้นะคะ เริ่ม comeback จะกลับมาเล่น Valorant อย่างจริงจังแล้ว จะกลับมาเป็นตัวแม่ลง rank ตึงๆอีกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยว่า Phantom Sentinel จะเป็นยังไง อัพเลย อัพอีก อัพอีก สีอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันทีหลังว่าจะเอาสีอะไร โอเคไหม สีนี้ก็สวยทุกคน สีนี้ก็สวย สีนี้ก็สวย แต่เอาจริงๆนะ เอาสีนี้แบบคลาสสิกไปก่อนเนาะอ๋อ
A few moments later.
มาแล้วค่ะทุกค
Don't give them time to reposition.
น อีดอก สวยนะดูดิอุ้ย
Let us hunt.
skin สวยมาก แล้วเล่น deathmatch อะเอาจริงปะ กูแบบ สวัสดีจ้าพี่ อุ้ย โอ้ <laughs> แล้วแต่เหอะถ้าจะยิงโง่ขนาดนั้น มองตีนก่อน หาของ ฮะ <laughs> กูว่า skin แม่งกาก ออกมาดิ นี่ กูว่า Phantom เนี่ยแหละเลิศดูนะ หนึ่งแมตช์ ออกมาดิ กูได้ยินเสียงตรงเนี้ย เนาะไม่มี นี่
Down.
มาสิ กูก็อยู่ที่เดิมเลยค่ะ กูไม่หาหรอกเนาะ เนี่ยมันอยู่เนี่ย เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันหมดนะ เอาไปดิ อุ๊ยบ้าไปแล้ว กูล่าละ อุ๊ย อีตูด <laughs> เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง เดี๋ยวนะมึง อุ๊ยสโคปก็สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมจริงๆ สวยเหมือนเดิมเลยค่ะ ไหน เอ้าอีดอกไปไหนกันหมดอะ เออกูดักเลยค่ะกูรอเลย นี่ออฟเหรออุ๊ย
Enemy down.
อุ๊ย มึงเขาเล็งหัวเขาไม่ได้เล็งตีนเหมือนกูค่ะ อุ๊ย อีนี่ออฟว่ะ อุ๊ยอีนี่ AK เออ นี่อุ๊ยกูไปเก็บเลือดก่อนเชด้วยจะตายแล้วแม่ช่วยด้วย กูได้ละอุ๊ย กูได้ยินเสียง อุ๊ย ตายซะอีตุ๊ด ตัวใหม่เหมือนตุ๊ดเลยอ่ะอีดอก นี่กูสเปรย์เลย
Shut down.
<laughs> มึงกูยิงตีนอะไรขนาดนั้นนะอีเหี้ย ควยเย็ดแม่สวัสดิ์ชั้นต่ำกูเนี่ย
Captain killed.
อุ๊ยหลังมาหล่อยกูทำไมไม่มีมารยาทอีดอก เออ เอาให้ตายสักตัว โอ้ โห ขึ้นข้างบนเหรอวะ อุ๊ย มึงอีนั่นยิงไม่โลเลยเหรอ ตายหนึ่ง อุ๊ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ นี่
Quiet now.
มีตัวไหนอีก
Neutralized.
<laughs> ยิงไม่ตายอีดอก มาใหม่แม่ อุ๊ยเอ้าอีโยรุอิสระแน่ฉันต่ำ อุ๊ย มึงมันควรโดนสักแบบ มา ทำอะไรมึงเนี่ยอีบ้า
Quiet now.
อีบ้าอุ๊ย อุ๊ยพ่อ พี่คมจังคะอุ๊ย พี่คมจังคะ
No more.
อู้ฮะ <laughs> มึง เขายิงคมไปป้าบางทีอ่ะ แมปมันกว้างไปป้าไม่เห็นเจอใครเลยกูเนี่ย ฮะ แบบไม่ยิงไม่โดนเลยค่ะทุกคน อุ๊ย โอ้ <laughs> กูว่ากูต้องตัดแว่นแล้วล่ะ ขนาดนี้ ใจเย็นทุกคนออกมาดิ ออกมา อุ๊ย
Captain killed.
นี่ มาดิอีดอกกูไม่ได้กลัวมึงสักเท่าไหร่หรอกนะ ว้ายมึงกระโดดทำไม
Silence.
อีตุ๊ด มึงจะกระโดดทำไม ว้ายกูวาร์ปแล้ว อุ๊ยตายเลยอ่ะ
10 kills remaining.
On target.
เอาใหม่กูอุ๊ยอีก10 คิวหรอ แป๊บหนึ่งมึงรอกูแป๊บ นี่
Defeated.
ยิงหัวไม่ค่อยตายอีแฟนทอมโง่ ที่ยิงตัวล่ะไม่ตาย ตายหนึ่ง กูต้องครองที่หนึ่งมาให้ได้ สักทางเถอะอีตุ๊ด อุ๊ย ฮ่อกูสลับปืนเล่นอยู่ว่ะทำไมทำตัวไม่มีมารยาทเลย กูตายไม่หยุด มาดิ อุ๊ย ยิงขา ดีดขึ้นบนทุเรศมาก
Five kills remaining.
อุ๊ยเหลืออีก4ตัวโยรู้มึงจะคมกว่ากูไม่ได้ อีโยรู้คมจังวะ อุ๊ย ขอยิงก็ไม่โดนหัวอีดอกสเปรย์ก็ไม่โดน เกมโง่อีก5ตัวต้องเป็นของโกเอียวรู้หยุด
One kill remaining.
ว้า เอียวเหรอ ทุเรศมาก โอ้ยจีจีค่ะ
No one will remember them.
มาแล้วค่ะเกมที่2กูต้องเป็นที่1บ้างแล้วล่ะชีวิตเนี้ย
Fight!
Breathe deep.
มาดิมึงออกมาวัดดิ เอาแล้วมึงเดินไปไหนอ่ะ โอ้ มาแล้วค่ะกูไม่กลัวมึงหรอก นี่ อย่ามานะคะนี่มันปืนตัวแม่นะคะ Sentinel of นี่ดีดขึ้นหัวไปเลย
Goodbye.
อุ๊ยฮะ กูมัวเหม่อหีเหม่อแตกอะไรนี
Put down.
่ นี่ ยิงขาค่ะ
End it.
อุ๊ย นี่แน่
Dominating.
อุ๊ย
One down.
<laughs> ตาเขมากสโคบอะ
Get out of my way.
ยิงหัว ก็ต้องตายดิ
Enemy down.
อุ๊ยพอ พวกมึงนี่มันน่ารำคาญโอ้ ฉันต่ำอยู่ไหนอีตุ๊ด ไหนอีพวกกระตุ๊ด นี
Reyna's gone.
่ กูมารีวิว skin กูก็ต้องเก่งสิไหน อุ้ยอากูจะเอาตัวหน้าก่อน มารยาทเลยอีเลสฉันต่ำ อีอ๋ออ๋อ พวกมึงเป็นอะไรมาหลอยหลังกูเนี่ยฮะอีโง่ นี่
Ouch.
กูได้ยินเสียงซ้ายเสียงขวา มึงหลอยกูอีตุ๊ดอีควาย นี่ หัวก็ต้องหัวสิ อุ๊ยอ๋อ หลายรอบแล้วมึงหลาย รอบแล้วมึงหลายรอบอุ๊ยมึงแล้วมึงมาเกิดอะไรตรงนี้อ่ะ
Leave us.
Enemy down.
กดตรงนี้ก่อน
Dead.
มึงมาเกิดอะไรตรงนี้คะ นี่มึงเกิด มึงจะเอาเลือดหรอ
One down.
มึง อุ๊ย อ๋อ ชีวิตนี้กูจะเอ็ดสักครั้งกับชีวิตเขาไหมโอ้ ชั้นต่ำมึงทำอะไร อุ๊ยเล็งตีนก็ไม่ตาย <laughs> อย่านะ อุ๊ยพอมึงโป นี่ควายกูอะโปของจริงนี่กูโปค่ะ
Killed.
นี่กูอะโป อุ๊ยอ๋อ ไปทางไหนที่แบบไม่มีคนบ้างเนี่ย ฮะ แล้วหนูเพิ่งเกิดอะไรต่อหน้ากูเลยอ่ะอ๋อ อ๋อมึงเอาสักตัวสิมึงเอาสักคนได้ไหมฮะมึงอย่าเล็งกูได้ไหม เออ เออ เอ
Get out of my way.
อ สองตัวละ สามตัวละ
10 kills remaining.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไม 10 kill ไวจังอ่ะ โอ้โห <laughs> กูสเปรย์ทำไมอ่ะ นี่กูสเปรย์อีก เออ
Five kills remaining.
อุ้ย มึงมันไฟคิวมันไวมาก
Get out of my way.
กู10 คิวอ่ะอุ้ยห่างกันนานไป อุ้ยเอา
One kill remaining.
อ๋อ วันคิว อุ้ยกูลองหนึ่งตลอดเลยอ่ะ <laughs> มึง easy เฮียอะไรฉันต่ำมึง <laughs> GG ค่ะมึงกูลองหนึ่งอีกแล้วอ่ะ <laughs> กูไม่เคยได้ที่หนึ่งกับเขาเลยอ่ะกูไม่เล่นแม่งแล้ว เอาละค่ะก็จบไปแล้วกับการรีวิว Sentinel of Light นะคะอาจจะไม่มี Punisher ให้ดูเนาะเพราะว่าเล่น Deathmatch เนาะทุกคน Punisher ก็จะประมาณนี้เลย นี่ส่องแสงแห่งความร้านหนึ่งแมตช์อะไรประมาณนี้ ถ้าคือว่าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝาก Twitch ช่องเราด้วยเนาะ มี Twitch นะคะ ถ้าใครอ้อนวอนอยากให้ stream วาโลบ่อยๆ ก็ stream นะคะ แรงดิฉันก็ตกตกงูงูปลาปลาสามารถมาเล่นกับฉันได้นะคะ ดิฉันก็จะกรีดให้ฟังเนาะ เอาทีปวดหัวเลย ยิงกันไม่ออกเลยทีเดียว อ่ะ ลาไปแล้วค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย